สำหรับค่า Ft เนี่ยฮะเราจะมีการพิจารณาทุกๆสี่เดือน เราก็จะพยากรณ์นะฮะความต้องการอัตราแลกเปลี่ยนค่าเชื้อเพลิง ค่า หน่วยผลิตต่างๆที่จะผลิต เพราะต้องดูว่าในการผลิตแต่ละช่วงเนี่ยอาจจะมีความคุ้มค่าไม่เหมือนกันอย่างช่วงผลิตที่ช่วงของหน้าฝนมีพลังน้ำเข้ามาเยอะหน่อยอันนี้ก็จะได้ราคาถูกเราก็จะบริหารจัดการ หน่วยผลิตให้เหมาะสมกับฤดูกาลแล้วก็ มีเขาเรียกว่าต้นทุนที่ถูกที่สุดก็เพื่อที่ใช้เป็นการเก็บค่า Ft ในรอบถัดไปนะแต่ว่าแบบที่เรียนนะว่าถ้าเกิดการใช้จริงแล้วมีปัจจัยเป็นบวกเป็นลบ ตรงนั้นก็จะสะท้อนไปอีกหนึ่งรอบถัดไปเช่นกันกลไกของ Ft เนี่ยคือการมองไปข้างหน้าเราก็ต้อง แค่ว่าพยากรณ์ก่อนนะว่าในรอบสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีการใช้ไฟฟ้าอย่างไร และเราควรจะต้องเอา โรงไฟฟ้าประเภทไหนเข้ามาผลิตบ้างเพื่อให้เกิดต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะฮะแล้วก็ดูจากสภาวะสิ่งแวดล้อมอื่นๆด้วยเช่นสภาวะอากาศ สภาวะเชื้อเพลิงในช่วงนั้นว่า ราคาเชื้อเพลิงในตลาดโลกเป็นอย่างไรเราก็มาบริหารจัดการหน่วยผลิตให้เกิด เรียกว่าต้นทุนที่ถูกที่สุด แล้วก็มานำมาคำนวณ Ft บนค่าพยากรณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าแบบที่เรียนว่าเป็นเป็นตัวหารนะเสร็จแล้วปุ๊บก็จะได้เป็นค่าใช้จ่ายต่อหน่วยนะเข้าไปคิดในรอบ Ft สี่เดือนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือหลังจากสี่เดือนผ่านไปปุ๊บเนี่ยเราก็เอาตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ย มาคำนวณใหม่ว่าไอ้ตัวเลขที่เราเรียกเก็บไปเนี่ย มัน ขาดหรือมันเกินอย่างไรถ้ามีการขาดการเกินเนี่ยเราก็นำไปปรับในรอบ Ft รอบถัดไปอันเนี้ยเป็นกลไกที่เรียกว่าทำให้เกิดความโปร่งใส แล้วก็ต้นทุนทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ถูกเอาไปไหนก็คือจะอยู่ในกระบวนการ เขาเรียกว่าส่งผ่านจากผู้ผลิตไปผู้ใช้ไฟโดยตรง สำหรับเรื่อง Ft เนี่ยก็จะสะท้อนไปถึงการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าในบ้านเรานะครับก็คือ หน่วยผลิตไฟฟ้าเราเนี่ยก็ประกอบด้วยหลายหลายหน่วยหน่วยหลักๆที่เราใช้เนี่ยก็คือเป็นการผลิตไฟฟ้าจากแก๊ส มีถ่านหินบ้างมีพลังงานหมุนเวียนปนบ้างมีพลังน้ำปนบ้างนะฮะแต่หลักๆเนี่ยก็คือแก๊สนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่า Ft เองเนี่ยถ้าจะสะท้อนจริงๆเนี่ยก็คือสะท้อนผลกระทบจากราคาแก๊สซะเป็นหลักนะฮะส่วนตัวอื่นเนี่ยก็มีผลกระทบบ้างเล็กน้อย กลไก Ft เนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งที่มันพยากรณ์ไปข้างหน้าเราเนี่ยมีความต้องการให้ ผู้ใช้ไฟเนี่ยได้ทราบล่วงหน้าแค่นั้นเองว่าว่าจะเจอกับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เป็นตัวเลขกลมๆในการพยากรณ์ของจริงเนี่ยก็จะกลับมาเขาเรียกว่ามาประเมินอีกทีหลังจากที่มันผ่านไปแล้วแต่ว่าการพยากรณ์ต่างๆเนี่ยเราก็พยายามทำให้เกิดการตรึงหรือการมีค่าที่มันคงที่อย่างในอดีตเนี่ยที่เราตรึง Ft มา ตลอดเนี่ยอันนี้ก็จะเห็นว่าบางช่วงมีบวกบางช่วงมีลบแต่เราก็เลือกที่จะเอาค่ากลางๆมาเฉลี่ยตลอดทั้งปีแล้วก็มีแนวทางการปรับว่าปรับยังไงให้ผลกระทบเนี่ยเกิดขึ้นกับประชาชนน้อยก็อาจจะทยอยปรับทยอยอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นกลไกอีกอันหนึ่งที่เรานำมาใช้บริหาร Ft เพื่อให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุดครับ ถ้าไม่มีการมาดูแล Ft คือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนี่ย ค่าไฟเราเนี่ย เดือนนี้เดือนถัดไปเนี่ย ก็จะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเพราะว่าต้นทุนที่แท้จริงจะถูกสะท้อนลงมาเลยนะแต่กลไก Ft เนี่ยจะทำให้ค่าไฟเราเนี่ยนิ่งขึ้นสี่เดือนเนี่ยท่านจะได้ค่าค่าไฟฟ้าที่นิ่งแล้วแต่ว่าสี่เดือนถัดไปก็ไปดูว่า ข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงที่เรามองเรามองยาวไปทั้งปีเลยแล้วก็นำไอ้ค่าที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยมามาเฉลี่ยก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเขาเรียกว่า มีความรู้สึกต่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยน้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นปีที่คาดว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะฟื้นตัวหลังจากสถานการณ์โควิดต้องเรียนว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยการใช้พลังงานหลายประเทศเนี่ยน้อยเพราะเกิดการล็อกดาวน์นะพอฟื้นตัวปุ๊บเนี่ยพลังงานการใช้พลังงานก็จะเริ่มเพิ่มขึ้น ก็ทำให้เกิดการแย่งกันใช้พลังงานแล้วก็เป็นโอกาสของทางผู้ขายเชื้อเพลิงที่จะขายในราคาที่สูงขึ้นนะซึ่งสัญญาณเหล่านี้ทางเราเนี่ยก็ได้ส่งสัญญาณให้ทราบล่วงหน้าแล้วว่า สถานการณ์เนี่ยอาจจะอยู่ในด้านขาขึ้นก็จะต้องมีการเตรียมตัว รับสถานการณ์อย่างนี้นะประกอบกับในช่วงของ ต้นปี หกห้า เนี่ยเป็นช่วงรอยต่อของสัมปทานนะซึ่งเกิดความไม่แน่นอนในการปริมาณก๊าซที่ที่จะได้มาก๊าซในอ่าวเนี่ยอาจจะน้อยลงก็ต้องนำนำ พลังงาน แอล เอ็น จี เข้ามามากขึ้นก็อาจจะส่งผลทำให้ค่าเชื้อเพลิงโดยรวมเนี่ยสูงขึ้นอันนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อ ต่อสภาวะ Ft โดยตรงครับเราก็อยู่ในการปรับเปลี่ยนสะท้อนต้นทุนที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าเพิ่มขึ้นเป็นระดับระดับเพื่อเพื่อที่จะลดผลกระทบ กลไก Ft เนี่ยเป็นกลไกที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบไม่ให้เกิดการ เขาเรียกว่าปรับตัวสูงเกินไปและต่ำเกินไปก็อาจจะเป็นกลไกเฉลี่ย ครับต้องเรียนว่ากลไก Ft เนี่ยเป็นกลไกที่ทำให้ ค่าใช้จ่ายกับการ เก็บค่าบริการเนี่ย สะท้อนต้นทุนคือตรงไปตรงมา ก็จะกกพเนี่ยก็มีหน้าที่ในการบริหารว่าทำอย่างไรคือคือทำให้เกิดความเขาเรียกว่า มีเสถียรภาพในเรื่องของ Ft แต่ต้องเรียนว่าจะมีเสถียรภาพหรือการจะปรับขึ้นปรับลงลักษณะอย่างไรเนี่ยคือต้นทุนกับค่าใช้จ่ายก็ยังคงต้องเท่ากัน